สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการถักไหมพรมฝาบาตรให้เป็นรูปวงกลมนะครับ ให้เป็นรูปวงกลม จะไม่ให้มันเป็นเหลี่ยมแบบนี้แล้วนะครับ ตอนที่ผมสอนถักคลิปลงไปตอนแรกนะครับ ก็จะถักแบบเป็นเหลี่ยมนะครับ เป็นเหลี่ยม 7 เหลี่ยม 8 เหลี่ยมก็ว่าไปนะครับ แต่ทีนี้แนะนำมาแนะนำการถักให้เป็นวงกลม แต่ ตอนเริ่มต้นก็อาจจะเป็นเหลี่ยมบ้างครับ เพื่อที่จะให้เรา ได้รู้จุดนะครับ รู้จุดของมัน ครับ หรือจะ ไม่ต้องการให้เป็นเหลี่ยมตั้งแต่เริ่มต้นเลยก็ได้นะครับ แต่เราจะต้อง ทำตั้งแต่มันที่ตอนที่วงกลมยังเล็กอยู่ครับ ก็ อาจจะจับยากนิดนึงนะครับ แต่คลิปนี้ครับผมก็จะมาทำเป็นตัวอย่างนะครับ ใน ขณะที่ วงกลมมันใหญ่ขึ้นมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ วิธีการก็คือ นะครับ ให้เราขยับ ตัวที่เราจะขยายก็คือถักตัว y เนี่ยครับ v หรือ y เนี่ยนะครับ ก็คือ ที่มันแยกออกเป็นสองข้างแบบนี้นะครับ แยกออก นะครับ ก็เรียกเป็นตัว y หรือ v ก็ได้ครับ ถักสองครั้งนะครับ ตรงนี้คือ จุดหนึ่ง คือจุดนี้นะครับ จุดนี้นะครับ เราถักมาถึงจุด ตรงนี้แล้วนะครับ กล้องมันก็จะเบลอๆหน่อย นี่นะครับ จุดที่เราจะขยายปกติเราจะขยายตรงนี้ เราถักลงไป เราจะนับ1แล้วก็นับ2ซ้ำกัน2ครั้งนะครับ อันนี้เราถักแล้ว1นะครับ นี่1นะครับ ปกติเราจะถักซ้ำลงไปอีก1เป็น2นะครับผมเพื่อที่จะให้มันขยายออก นะครับ ขยาย เส้นออกแล้วก็ให้มันเป็นเส้นเดียวกัน เป็นเส้นตรงเส้น ชิดกันขึ้นมานะครับ เป็นแนวเดียวกัน ทีนี้เราจะไม่ทำเป็นเหลี่ยม เราจะทำเป็นวงกลม ก็คือวิธีการนะครับ เราจะไม่ถัก ครั้งที่2ลงตรงนี้นะครับ เราถักแค่ครั้งเดียวพอครับผม ถักแค่ ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็นับไปประมาณ3นะครับ หลังจากที่เราถักแล้ว1เราก็นับไปอีก1นะครับนับไปเป็นอันที่2นะครับ1เราถัก1 2แล้วก็นับไปอีก1อันนะครับ เป็นอันที่3ครับผม นี่แหละครับ ถักมา อันที่3หรือ4ก็ได้ครับแต่แนะนำ3แต่ถ้า มันอยู่ เราเริ่มจากวงเล็กๆเนี่ยมันจะไม่รู้เลยว่า1 2 3นะครับเพราะว่ามันจะชิดกันไปหมดเลยนะแนะนำให้ขยับขึ้นมาแบบอย่างที่ผมว่าเนี่ยนะครับ จะถักง่ายกว่า นะครับ พอเรานับ3แล้วนะครับก็จะอยู่ประมาณกึ่งกลางของระหว่าง นี้นะครับ ช่องถัดไปเนี่ยนะครับอันนี้กับอันนี้กับอันนี้มันก็จะอยู่กึ่งกลางนะครับ ทีนี้เราก็ปัก2นะครับ คือย้ายตัวที่จะขยายเนี่ยย้ายตัว V เนี่ยมาไว้ตรงกลางตรงนี้นะครับ ทีนี้ก็ถักไปเรื่อยครับผม ถัก x ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จนถึงเนี่ยถึงอีกแล้ว นะครับ ถึงจุดที่จะขยายอีกแล้วจุดเดิมแถวเดิมของมันนะครับ แต่เราจะไม่ขยายเราจะไม่ถัก2ครั้ง เราก็จะนับไป1นะครับ อันนี้2 3นะครับ3แล้วค่อยถักย้ำลงไปที่เดิมนะครับช่องเดิม ปักลงไปครับ ย้ายมาอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับมันก็จะเหมือนกับว่าจะเริ่ม ไม่มีเหลี่ยมละเหลี่ยมมันก็จะหายไปแล้วนะครับ เปรียบเทียบจาก ตรงนี้ นะครับ ก็จะเป็นเหลี่ยมๆนะครับ1 2 3เหลี่ยม ตรงนี้ก็จะเริ่มหายเหลี่ยมก็จะเริ่มหายละ ทีนี้ปัญหาก็คือเมื่อเราไม่เห็นมองไม่เห็นเส้นเก่าของมันเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้เราหลงได้นะครับเวลาเราถักแถวต่อไปเนี่ย วงรอบที่เราหมุนมาถักมาจนถึงจุดเดิมเนี่ย อาจจะมองไม่เห็นนะครับเพราะว่ามันจะสังเกตยากเพราะ มัน จะกลมกลืนกันไปหมดเลยนะครับไม่รู้ว่าอันไหนเป็นอันไหนอันไหนถัก2ครั้งอันไหนถักครั้งเดียวนะครับเพราะฉะนั้นก็คือแนะนำนะครับผมก็จะแนะนำ ตัวช่วยนะครับเศษไม้ก้านมะพร้าวหรือเศษไม้ไผ่ ไปเหลามาครับเล็กๆแบบนี้แต่อย่าใช้เข็มนะครับมันจะอันตรายปักมือครับผม เอาแบบไม้ที่หาได้ทั่วไปเนี่ยนะครับ ปักลงไป ตรงจุดที่เรา ขยายนั่นแหละครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับจุดนี้นะจุดนี้ นี่ครับ ปักลงไปครับผม ส่วนตรงนี้จุดที่2ที่เราถักเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ เช่นเดียวกันครับ ปักลงไป ปักแถวลงแถวล่างลงมาก็ได้นะครับปักแถวล่างลงมา พอให้เป็นเครื่องหมาย มาร์กจุดไว้นะครับว่าจุดนี้คือจุดที่ เราถัก2ครั้งนะครับ โอเคครับเราก็ถักไปเรื่อยๆครับ อันนี้ก็จะถึงจุดนะครับ จุดเดิมของมันนะ จุดเดิมที่เราเคยถักมา เราก็ไม่ถักครับผมข้ามไปปุ๊บ นับ1นับ2นับ3 2ก็ได้3ก็ได้นะครับแต่อย่าให้ไกลมากแล้วก็อย่าให้ใกล้จุดเดิมมาก นะครับ ถ้าใกล้จุดเดิมมากมันก็จะยังมองเห็นรอยของมันอยู่ก็จะไม่กลมมากครับ ถ้านับไปสัก3เนี่ยกำลังดีครับนับ3แล้วก็ ปักซ้ำลงไปนะครับซ้ำลงไป เอาละก็ปักตัวมาร์ค ลงไปกันลืม นะครับ ถักต่อไปจนรอบครับผม ถ้าใครเก่งหรือชำนาญก็ ไม่ต้องมาร์กก็ได้ครับ ติด นี้ข้ามไปนะครับนับ1นับ2 3โอเคครับตรงนี้2ซ้ำนะครับ เสร็จแล้วปักลงไป บางคนก็บางช่างนะครับก็จะ ขยับไปไม่ไกลมากครับขยับไปแค่2อันเพื่อให้มองเห็นเป็นลางๆนะครับเขาก็อาจจะขี้เกียจ ปักจุดมาร์กแบบนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าขยับไปไกลมันก็จะทำให้มองเห็นยากนะครับก็เลยปักใกล้ๆแล้วก็พอให้มองเห็นเขาเดิมนะครับ ก็จะถักได้ไวขึ้นนะครับแต่ว่านี้ผมก็จะแนะนำถักแบบไม่ให้เห็นเลยนะไม่ให้เห็นเป็นเส้นเลยนะครับ นี่ก็ถักไปเรื่อยนะครับจนรอบ เดี๋ยวคลิปหน้าครับถ้ามีเวลาก็จะมาสอน วิธีการถักให้มันเป็นลายครับผม หรือวิธีการเปลี่ยนสีได้ครับสลับสีขึ้นลง นี่1 2 3โอเคครับก็ปักลงไป แต่ไม้เนี่ยนะครับมันก็จะชอบหลุด แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับอย่างน้อยก็มองเห็น ไอ้ตัวข้างๆอยู่ ครับก็พอกะได้ นี่ ข้ามไปนะครับ1 2 3 1 2 3โอเคครับปักลงไป2ครั้ง ครับก็อย่าลืม เห็นไหมครับมันก็จะเริ่มกลมละ ตอนแรกมันก็จะเป็นเหลี่ยมๆนะครับตอนนี้มันก็จะหายหมดแล้วเหลี่ยม1 1 2 3ครับ โอเค เอาละนี่ครับ เป็นไงบ้างครับ หายหมดเลย จากที่เป็นเหลี่ยม กลายเป็นวงกลมไปแล้วครับ เป็นไงครับ ขนาดแถวแรกนะครับก็เป็นวงกลมแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นแถวต่อไปก็จะเริ่มกลมกว่านี้อีกนะครับ กลมกว่านี้อีก ก็จะเป็นวงกลมแบบนี้นะครับ เอาละนะครับเดี๋ยวลองถักให้ดู ต่อไปอีก ครับอันนี้ก็คือถักมาจนรอบแล้วก็ถักต่อไปครับ นะ เดี๋ยวพอมันกว้างขึ้นนะครับไอตัว mark มันก็จะไม่เกะกะละ นะครับ เนี่ย ถ้าเราถักมาเนี่ยถ้าเราไม่มีตัว mark เนี่ยก็จะไม่รู้เลย นะครับว่ามันอยู่จุดไหน ถ้าสายตาไม่ดีก็จะมองไม่เห็นนะครับ เพราะมันกลมกลืนกันหมดเลย นี่ครับพอถึงจุด mark ปุ๊บเราก็จะมองเห็นพอมองเห็นปุ๊บ เราก็จะไม่ นี่ครับเราก็จะไม่ปักลงจุดเดิมนะครับข้ามไป เหมือนเดิมครับผมข้ามไปเลย1นับ1 2 2 3ครับผม พอนับ3เสร็จปุ๊บนะครับ ก็ ปักลงไป2ครั้งครับ ถ้าเราไม่ปัก2ครั้งนะครับ เราคิดว่าเราจะถักกลมไปตลอดเลยถัก ตัว x ครั้งเดียวไปจนตลอดนะครับมันก็จะไม่ขยาย ใหญ่ออกนะครับมันก็จะ งอขึ้นงอขึ้นนะครับผม โอเคไหมครับ เอาอีกรอบหนึ่ง อีกจุดหนึ่งครับ อันนี้ถึงจุด mark ก็เลยไป3ครั้ง1 2 3แล้วก็มา mark แล้วก็มา2ครั้งนะครับ ปุ๊บ นะครับทีนี้ครับอย่าลืมย้ายด้วยนะครับย้ายปุ๊บ ถ้าไม่ย้ายเนี่ยรอบต่อไปก็จะหลงนะครับ อันที่เราถักมาเนี่ยย้ายตามด้วยนะครับ ครับก็จะประมาณนี้ครับ นะครับย้ายตาม นี่ครับมันก็จะได้เป็นวงกลมละ โอเคครับลองเอาไปทำดูนะครับผม สำหรับวันนี้ก็มี เทคนิคมาฝากนะครับ การทำแบบวงกลมนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับผมทิดเต้ยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมาสอนสาระ ดีๆนะครับงานฝีมืออะไรต่างๆอีกก็ขออนุญาตนำเสนอขายสินค้าบ้างนะครับ มาให้ชมกันครับเผื่อท่านไหนสนใจครับผมก็ สั่งซื้อได้นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ